คนรัก
คนรักครับ
นะครับ ฝากด้วย ห้าหกเจ็ดแปด
ห้าหกเจ็ดแปด
ครับมกราคมนี้ครับ ที่พูดเข้าตรงนี้อยากให้ไรอันวันนั้นอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปเพราะว่าติดภารกิจ
ครับ ครับ
อยากจะให้ร้องเพลงของสอนเพชรสอนสุพรรณสักเพลงได้ไหมครับ
ครับวันนี้ก็นำเสนอในบทเพลงของคุณพ่อสอนเพชรสอนสุพรรณครับกับเพลงใจจะขาดครับ
ครับ เออ
มองหน้าต่างข้างบ้าน เมื่อวานเขามีงานแต่ง กัน คนรวยแบ่งโอ้ยมาแย่งแฟนฉัน หัวใจ มันสั่นมันใครมาหันกลัวใจ ใจจะขาดแล้ว ใจจะขาดแล้ว มอนเขาดับไฟนอน กอดหมอนนึกแล้วนอนหลับ ตา ตรงนั้นนวลตรงนั้นนิ่มตรงนี้ขา โอ้ยใจจะบ้าแล้วต่อมาจะมีอะไร ใจจะขาดแล้ว ใจจะขาดแล้ว นอนไม่หลับจับใจ เต้นไหว เหมือนมีใครเคียง ตี มองอีกครั้งเห็นเขานั่งจูจี โอ้ ใครกันนี่ช้ำอย่างพี่ มีบ้างไหม ใจจะขาดแล้ว ใจจะขาดแล้ว นอนไม่หลับจับใจ เส้นไหวเหมือนมีใครเคียง ตี มองอีกครั้งเห็นเขานั่งจูจี โอ้ ใครกันนี่ช้ำอย่างพี่มีบ้างไหม ใจจะขาดแล้ว ใจ จะขาดแล้ว
ปรบมือดังๆครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณพี่ใหญ่ด้วยครับ นะฮะ
ครับผม
โอ้โห
ถึงแม้ว่าจะไม่มีโอกาสได้ไปในวันวันงานที่เป็นการรำลึกพ่อสอนเพชรนะครับแต่ก็
ขอบคุณครับ
แต่ก็ให้ประกาศช่วยขยับรถหน่อยครับผม
อ่ะขยับรถหน่อยนะครับบอยไม้ยอยักษ์ครับสามไอสามแปดศูนย์ศูนย์ยุทธยานะครับขยับรถหน่อยครับ
ครับผม ครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่ไม่มีโอกาสได้ไปงานรำลึกสอนเพชรสอนสุพรรณแต่เขาก็มีโอกาสได้ประกาศการขยับรถครับผม
การได้ขยับรถ ขยับรถ ครับผม ดีมากเลย
ไม่น่าจะเกี่ยวนะ
โอ้ยมันหักล้างกันไม่ค่อยได้เท่าไหร่